พี่หน่อย
ครับเพชรน้ำงาม วี เคเขาใหญ่
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
นานครับสองเดือนครับ
อืมเขาซ้อมอยู่ที่ค่าย
ที่มหาลัยครับเหมือนเดิมครับ
ที่ ที่
มกชมหาสารคามครับ
อยู่ที่สารคามเลยเนาะแล้วอยู่นั่นมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมละมั้ง
ครับ มีนักมวยครับเยอะครับ
นักมวยที่เรียนที่นั่นด้วยก็ช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุ
ใช่ครับ ยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
หกสิบสองหกสิบสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับสิทธิชัยนะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
เขาบู๊ครับครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอสิทธิชัยนะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ต้องเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไป
ครับ
มีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขวุฒิเวทีเนาะล่าสุดต่อยที่ไหนมา
ครับ ช่องเจ็ดครับ
วันนั้นต่อยกับ
ปานเพชรครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
พลาดไปคะแนน
ใช่
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้าวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบหกเนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
เกินจุดเก้าครับ
จุดเก้านี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ผ่านครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชนะกับใครนะคุมมากี่กิโล
ผมมาห้าหกโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ร้อยได้ครับ
คนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้นะ
ครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังใจครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
วันนี้เต็มที่นะคู่เอกช่องห้าอ่ะขอโชคดีก่อนครับ